สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เอ่อ สี่แยก พระรามหกนะครับตัดกับถนนประดิพัทธ์นะครับก็เดี๋ยว เอ่อเราจะวิ่งประดิพัทธ์กันนะครับวันนี้เอ่อมาประดิพัทธ์ช่วงเย็นๆนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนแรกกะจะมาเอ่อดูต้นไม้ตามที่บอกนะครับแต่พอดีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเอ่อเรา มีธุระเข้ามาด่วนนะครับเราเลยต้องเปลี่ยนแผนสักนิดนึงนะครับก็ ต้นไม้นะครับในจตุจักรนะครับก็ จะอยู่ด้านในของจตุจักรครับด้านนอกตรงนี้ก็มีนะครับผมก็ลืมคิดไปว่าข้างนอกของ ข้างๆอตกมันก็มีร้านขายพวกต้นไม้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนแผนอีกนะครับ แผนแล้วไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เรื่อยๆนะ <laughs> คือคือเราต้องดูเวลาแล้วดู อะไรเข้าที่เข้ามาแทรกด้วยนะตอนนี้นะ เราอยู่กันบนถนนประดิพัทธ์ช่วงเย็นๆนะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เป็นบรรยากาศที่คนกำลังเลิกงานกันเลยครับก็มีแผงลอยมีอะไรมาขายกันนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ช่วงเย็นๆปกติผมจะไม่ค่อยวิ่งเย็นมากนะครับก็ เลยเอ่อ ได้ภาพตอนเย็นๆมานะครับก็เลยเก็บมาผักเก็บมาฝากเพื่อนๆกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันกันนะครับว่าในช่วง เย็นๆของถนนประดิพัทธ์นะครับเขาเริ่มมีอะไรขายกันบ้างนะครับก็เป็นแผงลอยธรรมดานะครับเป็นแผงลอยทั่วๆไปนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยเห็นนะครับพอดี เมื่อก่อนผมก็เคยวิ่งแถวนี้อยู่บ่อยนะแต่ส่วนใหญ่จะวิ่งเส้นเส้น สะพานควายนะครับก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเส้นประดิพัทธ์เนี่ย ส่วนวันนี้ก็ มาใช้ประดิพัทธ์นะครับเพื่อจะไป ร้านขายดอกไม้ที่ จตุจักรกันนะครับเป็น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 ร้านขายดอกไม้ที่มาวันอังคารกับวันอะไรสักอย่างนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงวันอังคารนี่คือแนะนำว่าให้ไปตอน เย็นๆนะให้แนะนำให้ไปตอนเย็นๆ ก็สักประมาณช่วง สี่โมงเป็นต้นไปนะก็จะเริ่มน่าจะมีร้าน เข้ามาตั้งกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทางด้านถนนประดิพัทธ์นะครับก็จะเริ่มมีคนขึ้นมาขายของนะครับถ้าพวกเป็นช่วงเช้าๆนี่ก็จะ ไม่ค่อยมีใครนะครับ พยายามชิดซ้ายไว้นะครับเพราะว่าผมก็จะพยายามจะถ่าย รูปนะฮะตรงไหนติดนานก็จะขยับออกไปนะ ก็พยายามจะถ่ายรูปร้านอาหารข้างทางนะครับ นะเป็นที่สิงสถิต <laughs> เป็นที่สิงสถิตเลยนะคือเราไม่รู้จะกินอะไรแล้วเราก็แวะอย่างเงี้ยแวะ จอดรถนะฮะแล้วก็เดินดูนะฮะว่ามีอะไรขายบ้างนะก็ ทั้งถนนประดิพัทธ์นะก็จะมีอยู่ละแวกหนึ่งนะก็มีอยู่ตั้งแต่สักประมาณช่วงของโรงแรมนะจนถึงประมาณสักเนี่ยถึงถึงสะพานลอยตรงนี้ก็หมดแล้วนะตรงช่วงของสะพานควายนะไม่มีนะไม่มีไม่มีร้านมาขายนะแต่เออแต่ฝั่งนู้นนะฝั่งที่เป็น ด้านบิ๊กซีน่าจะมีนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีหรือเปล่านะก็วันนี้ เอ่อรถค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแต่ว่าเอ่อมอเตอร์ไซค์ก็ยังคล่องตัวอยู่อยู่นะที่สาเหตุที่เราเลือกใช้มอเตอร์ไซค์เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ค่อนข้างที่จะคล่องตัวอยู่นะแต่ก็ต้องด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่า เราเป็นรถเล็กนะเราต้องคอยดูซ้ายดูขวาให้ดีนะ ฮะเนี่ยถึงแม้ว่าจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเราก็ต้องระวังนะฮะ แล้วถ้าไปไม่ได้ก็อย่าไปนะ <laughs> นะพยายามชิดไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะเราดูแต่ฝั่งนู้นเราจะเห็นไหมฮะว่ามีอะไรขายกันหรือเปล่านะฝั่งบิ๊กซีสะพานควายนะก็ ช่วงเย็นๆฝั่งนี้นะก็จะมีร้านเมื่อก่อนไม่ใช่ก็จะมีร้านเอ่อเขาเรียกอะไร ร้านร้านออกแนว อาหารเอ่อเขาเรียกอะไรนะอาหารทะเลนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะแถวๆเอ่อ อะไรนะ หน้าสอนอนะฮะรู้สึกจะเป็นหน้าสอนอเขาก็จะมีนะ ด้านขวามือนะฮะยังไม่เห็นอะไรเพิ่มนะฮะยังไม่เห็นอะไรเพิ่ม นะ ด้านซ้ายมือเนี่ยฮะแถวแถวหน้าสอนอแถวเอ่อ ยังไม่สอนอดีแต่ข้างหน้าจะเป็นสอนอนะฮะ แถวนี้ก็เริ่มจะมีร้าน มานิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นร้านแผงลอยนะเพราะเป็นร้านที่ เอ่อฟิกตายตัวนะฮะก็เป็นสไตล์ปกติของ การเปิดนะฮะของร้านแถวนี้นะฮะ นี่เราอยู่ตรงสี่แยกสะพานควายกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปทางด้านอตกนะครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยที่มาเนี่ยก็คือกะจะมาร้านต้นไม้นะแต่พอดี มีเอ่อเหตุนิดหน่อยนะฮะที่มีติดธุระด่วนเข้ามานะฮะก็เลยวกวนกลับไปนะ เพราะเรา มีหลายธุระนะที่เราต้องทำนะก็เดี๋ยวหาโอกาสแล้ววันหลังเราจะหาโอกาสมาแวะให้นะก็อาจจะเป็น ร้านต้นไม้ด้านซ้ายมือของอตกนะฮะแล้วก็ อาจจะเข้าไปดูในอตกไปเข้าไปดูในจตุจักรนะฮะจะให้ดูนะว่าแต่สองที่นี้มันไม่เหมือนกันนะ ขายของเอออาจจะขายของคล้ายๆกันแต่ว่าสไตล์การขายอาจจะไม่เหมือนกันนะ ช่วงเย็นช่วงเย็น <laughs> ช่วงเย็นนะฮะตรง เลี้ยวซ้ายไปทางด้านอตกเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเลยนะฮะต้องที่จะติดเลย นะก็รถรอเลี้ยวค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า ตรง ข้างหน้าเนี่ยที่เขารอเลี้ยวซ้ายกันอยู่เนี่ยมันจะมี อารุ่มอร่วยให้เลี้ยวเลนนี้ได้หรือไม่นะเพราะเห็นมีหลายคันก็ไปเลี้ยวข้างหน้าเอาเหมือนกันนะก็ ก็ ลองลองลองใช้วิจารณญาณเอานะ นะตอนนี้ก็มาถึงแถวๆจตุจักรกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะร้านต้นไม้ที่ผมก็พูดว่าผมก็ลืมไปเลยนะว่ามันมีด้านซ้ายมือของอตกจะมีร้านต้นไม้ตรงอยู่แถวแถวตรงที่ทางที่เราจะวิ่งไปทางพระรามหกนะครับ เราเราตรงที่เราจะวิ่งไปทางพระรามหกจะมีร้านต้นไม้ขายอยู่หลายร้านเลยเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ในจตุจักรนะครับผมจะไม่แน่ใจว่าอยู่ในโครงการอะไรนะครับคือ ก็กะว่าวันนี้ก็กะว่าจะจะมาจตุจักรแต่พอดีมีธุระด่วนตัดเข้ามาก็เลยต้องวนรถกลับไปทำธุระก่อนนะก็เลยไม่ได้แวะนะฮะแล้วก็เย็นแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่า ในจตุจักรที่เขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึง ไม่แน่ใจว่าห้าทุ่มเลยหรือเปล่าฮะแต่ก็คงไม่ดึกขนาดนั้นมั้งนะเราก็ไม่กะว่าเราจะไปเดิน <laughs> ถ้ามันดึกขนาดนั้นก็คงมองไม่เห็นอะไร <laughs> นะ ก็วันนี้พามาวนดูนะมาวนดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะของประดิพัทธ์นะเดี๋ยวด้านซ้ายมือของเรานะครับเป็นอตกนะฮะเป็นอตกที่ผมบอกว่าเป็นมีมีร้านขายต้นไม้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะยังเยอะอยู่อันนี้นะสังเกตนะฮะรถแน่นขนาดนะผมไม่รู้ว่าติดอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าเพราะเส้นนี้ช่วงเย็นๆผมไม่ค่อยจะเข้ามาเนี่ยเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยที่เป็นร้านขายต้นไม้เนี่ยผมลืมไปเลยนะครับเพราะปกติผมก็ใช้เส้นนี้อยู่เหมือนกันนะแต่ผมลืมไปเลยว่าเออมันก็มีร้านต้นไม้ตรงตรงนี้เหมือนกันแต่ต้นไม้ที่ผมอยากจะได้ก็คงจะไม่ใช่สไตล์ต้นเล็กๆอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูก่อนนะเราอาจจะต้อง วนมาดูของจริงนะฮะก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะ สลัวสลัวมืดกันแล้วนะฮะก็เวลาก็ประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบจะสี่สิบนาทีแล้วโอเคประมาณนี้ผมส่งเพื่อนๆแถวๆนี้นะครับแล้วก็ไปทำธุระต่อเดี๋ยวยังไงผมก็จะเอ่อช่วงนี้ก็อาจจะ วุ่นวายวุ่นวายหน่อยครับก็จะอาจจะเป็นบันทึกการเดินทางอย่างเดียวแล้วก็คงไม่ได้พาไปดูสถานที่อะไรมากมายเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเทปหน้าก็จะเป็นการบันทึกการเดินทางไปของวันนี้นะฮะก็เป็นวันนี้พอดีไปแถวๆสุทธิสารมานะก็เก็บภาพบรรยากาศมาเนี่ยก็เป็น สุทธิชาสุทธิสารวินิจฉัยนะก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะก็บรรยากาศมาให้ดูนะฮะว่าตอนนี้ บรรยากาศแถวนั้นเป็นยังไงบ้างกันแล้วนะฮะโอเคประมาณนี้ครับเป็นเทปบันทึกการเดินทางของผมนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ